ดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้มารีวิวรถเก๋งนะคะเติมสต็อกรถเก๋งกันสักนิดนึงนะคะลูกค้ารถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าคือ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6G นะคะปี 2016 นะคะราคา 399,000 บาทนะคะตัวนี้เป็นสีเทานะคะลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถเก๋งนะคะบอดี้ใหญ่ๆนะคะนั่งสบายนะคะให้นึกถึง TOYOTA ALTIS ตัวนี้ได้เลยนะคะลูกค้านั่งสบายมากๆนะคะ นะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าเป็นสีเทานะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันสักนิดนึงนะคะว่าจะสวยสักแค่ไหนนะคะตัวนี้นะคะมีสเกิร์ตนะคะรถสเกิร์ตเดิมนะคะสีฟ้าหรือสีเทานะคะจะเรียกเทา metallic ก็ได้นะคะยางใหม่สี่เส้นนะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะมือจับสีเดียวกับรถนะคะ นะคะตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากทราบรายละเอียดนี่เลยนะคะ นะคะติดตามเพจนะได้เลยนะคะรถคันนี้นะคะสีสวยมากๆนะคะลูกค้าสีสวยมากๆนะ ยางใหม่นะคะแม็กเดิมนะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะ ผ่อนสบายกระเป๋านะคะลูกค้าย้ำนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะขอแค่มีอาชีพนะคะที่สามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจนนะคะบอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะอย่างแน่นอน นะคะ สำหรับ Altis สีเทาคันนี้นะคะสวยมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าจะสวยสักแค่ไหนนะ คันนี้นะคะ เบาะข้างในเป็นสีครีมนะคะที่ประตูรถจะเป็นสีดำตัดครีมนะคะคอนโซลของ Altis จะกว้างขวางนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะเป็นเกียร์ออโต้นี่มีที่วางแก้วน้ำนะคะวิทยุพร้อมค่ะลูกค้านะกุญแจมี2ดอกนะคะที่ประตูนี่เลยนะคะสวยมากๆนะคะลูกค้าท่านใดที่ชอบใน Altis นะคะที่เป็นบอดี้กว้างๆนะคะรถเก๋งที่กว้างประหยัดน้ำมันนะคะนึกถึงคันนี้ได้เลย นะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะอย่างแน่นอนแล้วด้านหลังก็จะกว้างมากนะคะเดี๋ยวเรามา ทราบรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับสินค้านะคะหรือว่ารถคันนี้กันอีกสักครั้งนะคะขอประทานอภัยนะคะ Toyota นะคะ Altis นะคะ 1.6G ปี 2016 นะคะราคา 399,000 บาทนะคะ 399,000 บาทสีเทานะคะหรือว่าเทาเมคาริก นะสวยมากๆนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะคะฟรีค่าจัดค่าโอน 10,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่จองรถนะคะจัดไฟแนนซ์รับรถในเดือนนี้นะคะฟรีค่าโอนไปเลย 10,000 บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวนะคะตัวนี้นะคะเข้าเงื่อนไขธนาคารผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ6ปี72งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากทราบรายละเอียดหรืออยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อณได้เลยที่ 065 598 9249 นะคะ 065 598 9249 นะคะ หรือว่า add ID ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือนัดเวลานะคะ เข้ามาดูรถได้เลย ร้านเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ นะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากทราบรายละเอียด เราไม่ได้มีสีเทาสีเดียวนะ เรามีสีบรอนซ์เงินนะคะ เรามีนะคะ สีบรอนซ์เงินสีขาวนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะอ่ะถ้าลูกค้าท่านใดอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวไหนนะคะ กดติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับณได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กันในทุกๆวันนะคะ และลูกค้าก็จะทราบรายละเอียดนะคะ ของรถที่เราเติมสต็อกกันทุกๆวันนะคะ ว่าเรามีรถอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะฝากรถคันนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วฝากติดตามผลงานกันด้วยนะคะ ถ้าสนใจรีบๆทักมานะคะ ลูกค้านะยินดีแนะนำนะคะ วันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ